คืออานันต์นะครับศรีพิทักษ์เกียรติหรือคนทั่วไปเรียกผมว่าโรเจอร์นะครับอาจจะเข้ากับหน้าตาดีกว่านิดนึงนะก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับมหาลัยเชียงใหม่ก็ปัจจุบัน run lab ที่ชื่อว่า Learning Inventions Lab นะครับอยู่ที่ภาควิชา แล้วก็ช่วยคณบดีนะครับทำเหมือนเป็น Maker Space นะครับของคณะวิศวะด้วย ก็วันนี้นะครับก็จริงๆมีหลายอย่างที่สามารถจะมาพูดได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำแต่ว่าในเมื่อมันเป็น Maker Fair นะครับ Maker Party นะครับก็เลยอยากจะขอเล่าประสบการณ์นะครับของการทำ tool ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับคือผมถือว่าผมก็เป็น Maker คนหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบสร้าง making tools for makers นะครับก็คือผมไม่ได้ทำตัว end product เองนะครับผมทำงานกับเด็กมัธยม มัธยมต้นมัธยมปลายนะครับค่อนข้างเยอะดังนั้นความสนใจของผมอยู่ที่การ design tool นะครับเพื่อที่จะให้เด็กกลุ่มนี้เยาวชนกลุ่มนี้เอาไปใช้อีกต่อหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ผมขอแนะนำนะครับก็ผลงานนะครับล่าสุดที่ทำออกมานะน่าจะเข้ากับธีมที่นี่ได้นะครับก็เป็นตัวสมองกลควบคุมนะครับแล้วก็พ่วงการทำงานเข้ากับตัว Raspberry Pi เนาะที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบันนะครับก็ผมให้ดูผลก่อนแล้วกันนะครับไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับก็จะมีตัว ลูกหมานะครับ อยู่บนโต๊ะตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับลองดูถ้าใครเป็น maker อยู่แล้วนะครับลองดูว่ามันทำอะไรแล้วถ้าท่านจะทำเนี่ยท่านคิดว่ามันจะต้องทำอย่างไรถึงจะสร้างขึ้นมาสำเร็จได้ก็ลูกหมาผมตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าผม interact กับมันนะครับมันก็จะสามารถตอบสนองได้นะครับ run อยู่หรือเปล่า ถอดสายออก demo สดนะครับเป็นมักจะเป็นเช่นนี้ โอเคมาแล้วคีย์บอร์ดมันดับไปนะครับ เอาใหม่นะครับก็คือมีหน้าจอนะครับอยู่ถ้าเกิดว่า ผม tap ที่หน้าจอนะครับสิ่งที่วางแผนไว้ นะครับก็คือ มันควรที่จะเปลี่ยนใบหน้านะครับเสร็จแล้วก็หัวเราะออกมาด้วย เงียบ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเคยชินกับสถานการณ์อย่างนี้เป็นอย่างดีนะครับเวลา ลูกศิษย์ส่งงานผมก็จะเป็นเช่นนี้นะครับงั้นเวลาผม demo เป็นอย่างนี้ก็เรื่องปกตินะครับ ดูซิลูกศิษย์ผมแก้สถานการณ์ได้ดีแค่ไหน โอเคผมดูออกแล้ว Raspberry Pi Reset นะครับในตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้ถอดบอร์ดออกนะครับแล้ว power มันใหม่โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ tool ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น ส่วนหนึ่งของงานที่ผมทำมา ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาโทอยู่นะครับ ผมได้มีโอกาสใช้ระบบสมองกลในสมัยนั้นนะครับคือ Lego Mindstorm นะครับเพิ่งออกมาในช่วงปี 2000 เนาะแล้วก็ได้เอามาใช้ที่ประเทศไทยเนาะผมมาลงพื้นที่ที่ประเทศไทยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง 6 สัปดาห์นะครับดูซิว่าเขาจะเอาเทคโนโลยีประเทศนี้ไปช่วยเรื่องของการ ให้ความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นได้อย่างไรบ้างก็ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งผมไปอยู่ที่โรงเรียนเนาะ14 ขวบนะครับมีบ่อปลาอยู่ที่บ้านนะครับเขาต้องเดินไปบ่อปลาเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านกิโลหนึ่งนะครับต้องเดินไปบ่อปลาทุกตอนเย็นนะครับไปเปิดไฟสีม่วงไฟ black light เอาไว้ทำอะไรครับ black light ข้างบ่อปลา นี่เป็นคำถามทดสอบว่าท่านเป็นคนไทยหรือเปล่า <laughs> ผมไป present ต่างประเทศไม่มีใครตอบได้เลยนะครับว่า black light ไว้ข้างสระน้ำทำไมเนาะโอเคล่อแมลงใช่ไหมครับไปช่วงหัวค่ำนะครับตกลงไปในน้ำปลากินแมลงแล้วก็ถ้าท่านทราบอีกหน่อยก็คือแมลงมีแค่ช่วงหัวค่ำเพราะฉะนั้น3 ทุ่มนะครับน้องเล็กผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเดินกลับไปบ่อปลาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปปิดไฟ ก็หลังจากที่เขาได้เรียนรู้นะครับเรื่องของว่าระบบเซ็นเซอร์ทำงานยังไงเนี่ยเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะเขาทำระบบอัตโนมัติได้นะครับเขาก็เลยไปเอา Raspberry ไม่ใช่ Raspberry Pi ตัว Lego Mindstorm นะครับต่อเซ็นเซอร์แสงถ้ามืดปุ๊บสั่งเปิดรีเลย์เปิดไฟรอ3ชั่วโมงแล้วก็ปิดนะสำเร็จสวยงามมากนะครับแต่ปัญหาที่เราเจอในตอนนั้นก็คือในวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณพ่อบอกว่ากรุณารื้อของเล่าคืนโรงเรียนด้วย สาเหตุมีนิดเดียวครับก็คือ Lego Mindstorm มันชุดละเกือบ 20,000 นะครับคุณพ่อเขาเงินเดือน 7,000 เขาบอกเขาไม่อยากจะใช้เงินเดือน 3 เดือนนะครับในการชดใช้ถ้ามันหายเพราะว่าไปวางไว้กลางกระต๊อบกลางทุ่งนา ผมก็เลยคิดว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมคิดว่าเราน่าจะพัฒนาบอร์ดเองได้ซึ่งอันนั้นเป็น pre Arduino เนาะ Arduino ยังไม่เกิดนะครับก็พัฒนาขึ้นมาเป็นบอร์ดก็เราเรียกกันว่า GoGo Board นะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับเป็นงานอดิเรกของผมสมัยเรียนต่อก็ไม่ได้เป็นหัวข้อจบอะไร มาจนถึงปัจจุบันนะครับก็ถึงเวอร์ชัน5นะครับที่เรากำลังจะออกมาเนาะก็เป็นเวอร์ชันที่ก็เป็นบอร์ดลักษณะแบบนี้นะครับใครคุ้นเคยกับ Arduino ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าดีไซน์มาสำหรับเยาวชนนะครับก็มีช่องต่อเซ็นเซอร์ได้8ช่องนะครับต่อมอเตอร์ได้4ช่องนะแล้วก็มีสมองกลตรงกลางนะครับที่สามารถเขียนโปรแกรมได้โดยเราเขียนโปรแกรมนะครับด้วย ภาษาโลโก้นะครับแทนที่จะเป็นภาษา C ซึ่งผมเชื่อว่าคือ Arduino มีข้อดีนะครับแต่ว่าหลังจากที่เอาไปทดลองใช้กับเยาวชนแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า overhead ในเชิง engineering เนี่ยมันสูง ใช่ไหมครับคือมีเด็กจำนวนมากที่ไม่ใช่แฮกเกอร์แต่อยากที่จะลองทำระบบแบบนี้ นะครับอยากจะดูซิว่า มีอยู่เคสหนึ่งให้อาหารนกนอกหน้าต่างตัวเองทุกวัน นะครับแล้วมันหายไปทุกวันแต่ไม่เคยเห็นตัวนก นะครับอยากรู้จังเลยว่านกมากินจริงหรือเปล่า นะครับก็ไอเดียของเขาก็คือเขาจะเอาเซ็นเซอร์ไปวางถ้านกมาเกาะปุ๊บมันก็จะมีแขนกลลงมาไปกดตัวกล้องถ่ายรูปของเขา อย่างเงี้ยก็คือเป็นผู้หญิงเขาไม่ได้อยากจะเป็น engineer นะครับแค่เขาอยากทำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะไปให้เขียนในภาษา C นะ integer คืออะไรมันจะลำบากนิดหนึ่งเราก็เลยดีไซน์ภาษาลักษณะแบบนี้ออกมาให้ค่อนข้างตรงตัวว่าถ้าเซนเซอร์นะครับมีค่าน้อยกว่าเท่าไหร่ AB on ก็คือ AB คือพอร์ต A กับ B มอเตอร์เปิดได้ ในปัจจุบันเราก็ทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นกราฟิกนะครับด้วย เนาะโดยใช้ขอบคุณ Google นะครับเขาทำ Blockly ออกมานะครับเราก็เอา Blockly เนี่ยมา implement ภาษาโลโก้ของเรานะครับเพื่อให้เวลาเขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะใช้ในรูปแบบลากวางได้นะครับอยากจะให้มันทำอะไรก็ รู้สึกแบบนี้ทำให้programming เนี่ยมันดูเข้าถึงได้นะครับมากขึ้นสำหรับคน ส่วนใหญ่ ก็ผมโม้มานานใช้ได้ยัง <laughs> หัวเราะแล้วนะครับหัวเราะแล้วนะครับหัวเราะแล้ว ก็คือ tap หน้าจอนะครับ มีกระดิกหางด้วยนะครับ ถ้าสนใจบูธอยู่ข้างนอกไปดูรายละเอียดได้นะครับ แต่ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้กระดิกหางดึกดักดึกดักนะครับ หัวเราะใส่ได้เวลาทุกครั้งที่เรา tap หน้าจอ คำถามเดิมครับ ถ้าท่านเป็นแฮกเกอร์อยู่แล้วเนี่ย สมมติท่านจะต้องทำอย่างนี้ท่านจะทำยังไงครับ ลองคิดในใจแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าของผมทำอย่างไร ก็บอร์ดของเรานะครับ เราเสียบลงไปบน Raspberry Pi นะครับ แต่เวลาเขียนโปรแกรมเราไม่ได้เขียน Raspberry Pi ผมยังคงใช้ภาษาโลโก้ที่รันอยู่บนตัว Microcontroller นั้น Raspberry Pi เนี่ยเราทำต่างจากชาวบ้านนิดนึงคือมันเป็น slave device ให้กับ microcontroller ปกติ Raspberry Pi เป็นตัวแม่ใช่ไหมแล้วก็สั่งงานตัวนั้นตัวนี้ แต่ slave ตอนนี้เป็น Raspberry Pi แล้วเราก็เขียน Python daemon หรือสคริปต์ตัวหนึ่งรันไว้เพื่อรับคำสั่งจาก microcontroller ฉะนั้นเวลาผมจะสั่งงานมันเนี่ยนะครับ ถ้าไปดูที่ตัว Control นะครับ จะมีแท็บเพิ่มขึ้นมา 1 อัน Raspberry Pi นะครับ ก็จะ report เนาะคือตัว script Python ก็จะยิงขึ้นมานะครับว่า IP มันอะไร อยากจะ connect มันเข้า Wi-Fi นะครับ ก็ใส่ SSID password กด connect ตรงนี้ได้ ซึ่งจากประสบการณ์เราทำงานกับโรงเรียนเนี่ย ตรงนี้สำคัญมากเลย เพราะปีแรกที่ผมมา Raspberry Pi ไปใช้ ผมใช้แบบปกติ คือต้องต่อ Raspberry Pi แล้วเขียนโปรแกรม ปรากฏว่ามีโรงเรียนในเครือข่าย 3-4 โรงเรียนที่ไม่ได้ทำโครงงานเลย เพราะว่าทั้งปีไม่สามารถต่อ Raspberry Pi ได้ ไม่รู้ต่อยังไงนะครับ เลข IP มันอะไรไม่รู้นะครับเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวิธีนี้แล้วมัน จากเปิดกล่องจนถึงเริ่มโค้ด Raspberry Pi ใช้ได้เวลา 5 นาทีนะครับทำได้ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสมมติผมต่อเน็ตนะครับ กด connect ปุ๊บนะครับ มันได้เลข IP มาปุ๊บ มันก็จะ generate 2D barcode ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้มือถือสแกน เนาะ 2D barcode แล้วมันก็จะเข้ามาที่ เพจ เนี่ยมันเป็น main menu ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้เอาขึ้นจอใหญ่ แต่มันก็จะมี main menu ซึ่งเซิร์ฟออกมาทาง Raspberry Pi นะครับ เราสามารถเข้าไปดูว่าใน Pi มีไฟล์อะไรบ้าง อยากที่จะอัปโหลดเสียงอัปโหลดภาพก็ทำผ่านมือถือนะครับได้ แล้วก็มีหน้าจอ display ตัวเมื่อกี้นะครับ หน้าจอ display ตรงนี้ก็คือเวลากดเนี่ย มันก็จะเป็น output ของโปรแกรมภาษาโลโก้เรานะครับ ซึ่งเขียนไว้ นะโทษทีเร่งนิดนึงนะครับ คือเวลามีค่อนข้างน้อยเนาะเนี่ยผมมีโค้ดที่บอกว่าถ้า screen tap ถ้า screen tap นะครับก็ให้ play sound ชื่ออะไรนะครับ show image laugh นะครับรอแป๊บหนึ่ง ขยับหาง แล้วก็ show image idle เหมือนเดิมใช่ไหมครับฉะนั้นนี้คือหน้า idle นะถ้าผม tap มันก็จะเล่นแล้วก็เป็นหน้ายิ้มซึ่งไม่โหลดในตอนนี้ นะแต่คงพอเข้าใจไอเดียใช่ไหมครับว่า coding เกิดขึ้นบนสมองกลนะครับแต่ว่า output ทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะมาเกิดขึ้นบน Raspberry Pi บนมือถือนะครับได้ ซึ่งเป็นโมเดลที่ลองจริงแล้วค่อนข้างพบว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการใช้งานนะครับว่ามันไม่ต้อง set up ไม่ต้องปวดหัวอะไรมากมายนะเราลองเอาเว็บแคมเสียบนะครับใส่ฟังก์ชัน if found face ก็คือเราก็ทำ face detection อย่างง่ายนะครับแต่ว่าเวลาใช้ก็แค่นี้ครับว่าถ้าเจอใบหน้าก็ให้กระดิกหางนี่ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน ก็แค่เสียบเว็บแคมเข้าไป run script ตรงนี้ปุ๊บสามารถใช้งานได้ นะก็เป็นโมเดลนะครับใหม่ในการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์สำหรับ คนที่อาจจะไม่ใช่แฮกเกอร์นะครับแต่อยากทำงานคล้ายๆแฮกเกอร์ เนาะโอเคครับผมก็เวลามีเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เชิญนะครับ ที่บูธด้านนอกได้ ขอบคุณครับ